Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านพร้อมที่ดินในเขตชุมชนค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอจาน เนื้อที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางวาค่ะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ตั้งอยู่ในชุมชนหมู่บ้าน หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านโคก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากตลาดร้านค้า ร้านสะดวกซื้อชื่อดังนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากธนาคารสถานีตำรวจอยู่ สาม กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ใจกลางเมืองนะคะ อยู่ที่ สิบหก กิโลเมตร รูปแปลงของที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้ว มีบ้านสองชั้นนะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้ แล้วก็บ้านก็จะมีสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว แล้วก็มีโรงจอดรถ หนึ่งโรงจอดรถนะคะ หลังพื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นกว้างๆนะคะ พื้นที่กว้าง ต้นผลไม้ที่เห็นด้านหลังก็จะมีต้นมะม่วงมะขามนะคะ อ่า อยู่บริเวณหลังบ้าน ตรงนี้เราสามารถทำความสะอาดจัดสรรที่ดินปลูกพืชปลูกผักหรือว่าปลูกผลไม้ได้อีกเยอะเลยค่ะ ต้องขออภัยนะคะว่าบ้านยังไม่ได้จัดทำความสะอาดใดๆนะคะ ตอนถ่ายทำตัวบ้านโครงสร้างบ้านดีค่ะ ก็มาปรับปรุงทาสีทำความสะอาดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถอยู่ได้แบบสวยงามแล้วค่ะ ไฟฟ้าประปาพร้อมใช้งานภายในบ้านเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโถงกว้างๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีห้องครัวขนาดใหญ่พอสมควรเลย มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ อยู่ติดกับห้องครัวค่ะ
Premium Beat dot com.
เดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้นบนนะคะ ชั้นบนจะเป็นส่วนของครึ่งไม้ค่ะ ครึ่งไม้มีทั้งหมดสองห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็ขนาดประมาณสี่คูณห้าเมตร ส่วนของชั้นบนจะเป็นครึ่งไม้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองห้องนอนด้วยกัน แล้วก็ด้านหลังจะมีประตูเปิดไปเป็นระเบียงนะคะ แต่ระเบียงไม่ได้สมบูรณ์ค่ะ บ้านหลังนี้เจ้าของเสนอขายในราคาเพียงหนึ่งล้านสองแสนบาท กับเนื้อที่เกือบสองงาน บ้านหลังใหญ่ๆสองชั้นอีกหนึ่งหลัง พื้นที่เพาะปลูกยังมีอีกมากมายค่ะ ถ้าเรามาสร้างบ้านหลังใหม่ในราคาปัจจุบันนี้นะคะ